ถึงขาเธอจะเจ็บแต่เราก็ยังเดินไปได้ กับการทำโอนิกิริ ข้าวสามเหลี่ยมวันแรกนะคะ วันนี้ 76 ชิ้น ขายหมดเลย ดีใจด้วยนะคะ สร้างรายได้ ด้วยอาชีพของเรานะคะ อาชีพแม่ค้านะคะ ติดตามกันได้นะคะ มีคลิปดีๆนำเสนอ มีเทคนิคดีๆมาบอก มีอาชีพมาแนะนำนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
I get it, I know.